และนี่ก็เป็นเศรษฐกิจยุค New Normal นะฮะ อันนี้ก็เป็นหัวฉีด delphi วันนี้เป็นวัน delphi แห่งชาติ อันนี้เป็นทาทานะครับ ส่งมาจากจังหวัด เพชรบูรณ์นะฮะ ไม่ขยับอีกนะครับ อันนี้จากบางบอน เบนซ์ รถเบนซ์นะครับ ก็เป็น delphi เหมือนกัน ยังไม่พอครับ ตอนนี้เศรษฐกิจยุคนี้ไม่ต้องเดินทางนะฮะ ก็สามารถส่งมาได้ อันนี้กำลังเช็คอยู่ อันนี้เป็นรถ เอช วัน นะครับ ก็เป็นวัน delphi แห่งชาติ เป็น Hyundai เอช วัน นี่ก็กำลังเช็คอยู่นะฮะ ฉีด delphi ที่ส่งมาเพิ่งได้รับวันนี้ แบบนี้เลยนะครับ กักแรงดันไม่อยู่ ปอบยังไม่เคยขันพอแล้วพี่ พอแล้วเปลืองน้ำมันพี่ <laughs> ดูฉีดว่าอ่าเอ้ยมีสัญญาณการฉีดนะครับ มีสัญญาณชีพ ทุกหัวเลยเหรอ จูจูดเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าไหลกลับแบบ super super ไหลกลับหลังจากซ่อมนะครับ ทุกต้นต้องดีแบบนี้นะครับ เห็นรวบรัดไปเลย เพราะว่า อีกต้นหนึ่งกำลังตวงอยู่ที่เหลือซ่อมเสร็จหมดแล้วแหละ สังเกตมีอะไรอยู่ในถาดนะครับ มีอะไรอยู่ในถาดเปลี่ยนให้แล้ว ยกฉีดปกติ กดแป๊ดเลย โอเค แล้วก็ตอนนี้กำลังตวงซีซีให้อยู่ กำลังดูว่าซีซีจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็ โอเค เดี๋ยวแจ้งตอนประกอบ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกวิธีไล่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะไล่ให้มันฉีดก่อนนะฮะ อันนี้สูบที่สองเดี๋ยวดูสูบที่สาม เหมือนกันนะครับ อันนี้วาล์ว control ไม่น่าเสีย อาจจะเสียจากการไล่อากาศแหละ เดี๋ยวลองถอดมาประกอบใหม่ เนี่ยมันยกสูงครับ ปกติมันต้องยกแถวๆนี้เองนะ ดูนิ้วผมไว้นะ นิ้วนี้ แล้วตอนนี้มันยกอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่ดี ฮะ อะไร
มีทีวีด้วย
เออ <laughs> โถเออดิ จะไปตื่นเต้นกับนิ้วดิ
หายแล้ว
ฮะ เย็ดโด ชิลิโวหายแล้วเว้ย แยกไว้ให้พี่ ใส่หลอดไว้ให้พี่ ฉีดโซเนกเอาไว้อะฉีดสเปรย์น้ำมันไว้ อ่ะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ดีหมดเลยสี่สูบ เหลือแค่ไม่ฉีดเห็นไหมปกติต้องฉีด ตรงนี้มันยังไม่ฉีดเลย โอเค เดี๋ยวลองแรงดันก็นิ่งเหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวดูตอนมันฉีดนะฮะ นี่ตอนนี้มันก็ฉีดต่ำแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมออกแล้ว ออกแล้ว ดูดูเข็มเข็มอยู่แค่ตรงนี้เอง น้ำมันก็ออกแล้ว กดแรงแรงหน่อยเออให้เขาเห็นหน่อย เออ อ่า ออกแล้วเห็นไหมออกแล้ว ตามนี้นะ เรียบร้อยครับพี่ เฮ้ย ออกแรงๆนะมันไม่แป้นเลยวะ อ๋อ แป้นแล้วแป้นแล้ว ซีซีได้แล้วนะครับ